เออไม่ได้ลงคลิปนานตั้งแต่ประมาณเอ่อวันจันทร์ได้แล้วมั้ง เออวันจันทร์ถึงวันพฤหัสอะ วันนี้วันศุกร์นะเว้ย เออ แล้วกูจะทำท่าเนี่ย คือ อ่ะเดี๋ยวผมบอกให้ ผมมีเรื่องที่เครียดโคตรเครียดเลยอะเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ปะ มันเป็นคลิปคลิปหนึ่งเว้ย ครับ เดี๋ยวผมจะเอ่ย เอ่ยลักษณะดีกว่า เขาเป็นคนทำคลิป Minecraft นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลย เขามีแฟนใหม่ ซึ่งแฟนใหม่เขานั้น เวลาถือมีดเขาฆ่าไม่ตายฮะ อันนี้ผมโคตรกังวลเลยอะผมโคตรไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อะ อันนี้ผมพูดจริงนะ ผมไม่ถูกใจเลยอะ ผมอยากให้ กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ เขาเลิกกับแฟนเก่าแล้วก็มากับแฟนใหม่ ทุกคนคงมีคำตอบในหัวแล้วเนาะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกใครอะ ผมรู้สึกกังวลมากอะ เครียด เออ เครียด ทำไงดีวะ เดี๋ยว อยากให้เขากลับมา กลับมาคบกับแฟนใหม่ครับ ผมชอบคลิปเขามากเลยนะ แต่ว่าเขาหลังจากที่เขามาเป็นหลังจากที่เขาคบแฟนใหม่เนี่ย ผมรู้สึกไม่ค่อยติดใจเลยอะ เออ เดี๋ยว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  ตัวอะไรวะน่ะ เหมือนมันจะเคยมีคนหนึ่งนะที่ชอบ ไม่สบายใจอย่างแรง เอาคลิปพี่ครับถ้าเกิดพี่ว่าถ้าเกิดว่าใครรู้ว่า เออถ้าเกิดพี่รู้ว่าเป็นตัวเอง ผมขอร้องเถอะพี่กลับมาคืนดีได้ไหม คลิปเดิมๆสนุกสนุกอะผมอยากได้ผมอยากได้แบบนั้น ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ฆ่าไม่ตาย ขอร้องกลับมาคืนดีกับแฟนใหม่เถอะ นะ ขอร้อง คลิปเดิมๆสนุกสนุกอะ ผมรู้สึกไม่ค่อยสนุกเลยอะตอนเนี้ย ไม่ได้ถั่วอะไรเนี่ยถั่ว ถั่วแสงสีฟ้า คลิปนี้ เอื่อยเฉอยมากเลยวันนี้ พอ โอเคนี้พอ ผมรู้สึกว่าเราจะได้ ใจเกินเกิน วางแผนใหม่ ผมก็ลืมอ่านเนาะ ที่บูมผมยังมีเอบูทอยู่ เออแต่ละ เออ ฮะ อะไร ก็ ก็ ก็ปกติไง ผมจะรอใช้เงินจากบนฟ้าอย่างเดียวนะทุกคน ไปวางเลยตรงนั้นวะ ปะจิ้ว ขอบคุณมากๆที่ยังติดตามผมนะ ช่องผมตอนนี้เหมือน อายุเท่าไหร่แล้ววะ ประมาณหนึ่งปีไม่ก็ใกล้ๆไม่ก็ ใกล้ๆแบบ ไม่รู้อะเท่าไหร่ไม่รู้อะ เป็นปีหรือเปล่ายังไม่รู้เลย อายผมเกลียด ไอ้ดีที่สุด อ้า เออเออดี อุงอะอีโอไอโน ว่าง เกิน กลางอาณาเขตไป ทั่วยุคโลกอนาคต กระเบื้องมันบางไม่เท่ากันนะดิแล้วจะบูทไง ให้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสละชีพเงี้ยหรอ อูบาเลียหนาจัด โอ้โหอะไรวะน่ะ บาเลียเริ่มไม่ดีละบาเลียเริ่มไม่ดีละ ตายซะ เยี่ยม โอเค คุณสะวิธีนี้นะเนี่ยคุณจะรอให้มันเต็มก่อน ปกป้องไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้ส้มเออไอ้ส้มปกป้องไอ้ส้มให้ได้นะครับผม คือรู้ปะตอนเปิดผมเปิดคลิปอะผมพูดเรื่องช่องใช่ปะ นั่นแหละมันดูเหมือนจะดราม่านะ เออ ต้องใช้แล้วถั่วซูเปอร์แมน มันคล้ายๆกับการแบบดราม่าอะไรประมาณนี้นะครับ เรื่องผมขออนุญาตเลยแล้วกัน ไม่ไหวจริงๆครับ ถ้าคุณ แบบไม่ทำอย่างนี้ผมก็ไม่มีผมก็มีโอกาสที่อาจจะไม่ดูช่องคุณก็เป็นได้ เฮ้ยเงินออกเช้าอ่ะ ปะจิ้ว ปะจิ้ว แบะแบะ เก็บเรียบ สิ่งที่เราควรที่จะทำมันก็คือการว่าง วับ ไม่นะ ไม่นะ บาเรียเราใกล้แตกแล้ว ไม่จริง แต่มันเป็นไปได้แล้วตอนเนี้ย ไอ้ วัง จิ้ว โอ้โหมา ไอ้พวกนี้ไม่รุนละเลิกง่ายๆหรอก ตอนนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยให้ผมกินข้าวบ้างเถอะ เร็วๆ เร็วๆ เอาว่าจ่อเข้ามาได้แล้ว เร็วๆ งั้นกินนี้เข้าไป อันนี้ช่วยได้ ไม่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 ใช่สิ่งนี้มันต้องเป็นสิ่งนี้ต่างหาก ทิ่มแทงเข้าไป อะไรเนี่ย ยังไงก็ทัน แบะ มันเอาต้นหนามมาให้ทำไมเนี่ย น้ำมันมวย แต่ว่าคงจะสู้ได้ละมั้ง โอเคได้ แต่ด้านล่างอะสิ จะทันไหมพี่ จะทันไหม เพะเรียบร้อยทัน ตีไป โอ้โหให้แต่กระเบื้องสีเขียวไม่มีกระเบื้องสีอื่นบ้างเหรอ มันเอาตัวอื่นมาให้หน่อย ฮะไปไหนไม่ได้แล้วดิ เอาไอ้ก้อนน้ำพุมา แล้วบาเรียแตกเลยนะ ตาย เดี๋ยวสักพักเอาเอาแบบกลางอาณาเขตสิบชั้นเลย เดี๋ยวผมจะทำไอ้กลางอาณาเขตสิบชั้นนะครับ โอ้โห กลางอาณาเขตวาเลีย ออกมาหกสิบตัวเหรอไป เอาเริ่มค้างแล้วเริ่มค้างแล้ว เอา ไปแล้ว เออเออ เออ เออ ตัวอะไร มันเอาเครื่องสีเขียวมาให้รัวๆเลย เอ้ยได้มาแล้ว เอาคลิปนี้เอาให้ถึงบอสไปเลยก็ได้เออ อะไรเนี่ย
นั่นในส่วนล่างนั้นน่ะสะเก็ด
ด่านอีเวนต์เงี้ย อืมผม รู้เว้ย
ตรงนั้นเลยนะ
แปะ
แต่พอเราตัด
แปะ เออแค่นั้นแหละจบ อะไรเนี่ย จัดทีมอะไรมาให้เราวะ เดี๋ยวมันโดนไอ้นี่ไปเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละ อีกแค่นัดเดียวเท่านั้น ปิ้วตึง ปิ้วตึง ปิ้ว ตึง ปิ้วปิ้วปิ้ว โหเงินอย่างเยอะ และสิ่งที่เราควรทำก็คือกางอาณาเขตบาเรีย ฟวับ มาได้แล้วมันมาได้มันมาได้อืออือ มันมาแล้วออกไปออกไปออกไป แตกไปดิเออ เพียงแค่มีตัวผลิตเงินก็แค่นี้ก็สามารถอยู่รอดได้ แต่ข้อเสียคือมันต้องยิงอะ ปิ้ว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 ตอนนี้รวยมาก อันตีมันอะผมรู้ <laughs> เอาล่ะได้เวลาจบเกมนี้แล้วล่ะ ตายซะ ไม่จบว่ะ กางกานาเขตแล้วกัน แล้วก็ยิงทิปอีกโอ้ย ตาย ตายเออ ถ้าเกิดว่าคุณยิงซอมบี้แบบใช้ตัวคิตตันยิงซอมบี้แล้วกระสุนมันทะลุซอมบี้นั่นหมายความว่าซอมบี้ตัวนั้นมันตายแล้ว โอเคนั่นแหละจบผลิตเงินให้ได้หกพัน ไอ้ ไอ้ วิทำไมถ่ายคลิปมันลำบากขนาดนี้วะ ไอ้ ผมก็ต้องฉุกเฉินแล้วว่าตอนเนี้ยผมว่านะ อนุญาตลบไอ้คิตตันก่อน ยิง โอ้ย เบื่อว่ะ โอเคมา โอ เคได้ตังค์แล้ว ทีนี้ก็เผาทิ้งได้เลย ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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  คือจากนิสัยเด็กนะครับผมจะบอกว่า ยกตัวอย่าง มีเสียงไงวะ ยกตัวอย่าง แม่ครับผมมีโอกาสได้เป็นวิศวกรตามที่แม่ขอ แม่ เอ้ยแม่ไม่เชื่อหรอกลูกขี้โม้ลูกมันขี้โม้ อันนี้ผมพูดจริงนะ ไอ้ทำไมไม่ไม่ตาย ตายแน่ตายแน่ ตาย ตาย ไปทนละ เออได้ตังค์แล้วที